นี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสจิตใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันสวัสดีค่ะ
<laughs>
วันปีใหม่ค่ะพวกเรา
แม่ เพิ่งเลิกตอนเช้าใช่ไหม
ครับ
เออ
สวยไม่ส่าง
ยัง ยังยังยังเหมือนเดิม
เออ
ต่อจากเมื่อคืนเป็นไงวันที่สามสิบเอ็ด
อ่า
ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที
เออจุดปุ๊บปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
ไลน์ไลน์ไลน์นี่ยังมาหาลุงอยู่เลย
เออ
เมื่อเช้าจำได้
อวยพรมาปีใหม่ใช่ไหม
ลงทะเบียน
อ๋อ
เมื่อเมื่อเช้ายังไปใส่ไปใส่บาตรอยู่เนี่ย
ไหว้ครู ใส่บาตรใส่บาตรเอาลงทะเบียนไหว้ครูเป็นไงลุง
เออ อ่า
ก็โอเคครับ
อิมิ
เออ
ทั่วหน้า
ทั่วหน้า
ก็รู้ก็รู้สึกว่าจะจะแบบอาจจะมีบางท่านที่ยัง
หลุดไหมอ่ะ
น่าจะยังไปพักผ่อนกลางตรงกลางเต็นท์ทางภาคเหนืออะไรอยู่
หรอ
ตะกุตะกัก
แล้วยังไงพลาดไหม
เออ ทักทักมาแล้วเงียบหายไป
อื
โอ
เออยังมี
ม
้
ทักมาแล้วให้เงียบหายไปอยู่
อ้าวอันนี้ไม่ไม่ทันแล้วใช่ไหมอ่ะหรือยังไงอ่ะ
ไม่ทันละ ก็ก็คงต้อง
อ๋อ
ใครที่ทักมาแล้วยังแบบอะไรนะ ขอจองไว้ก่อนค่ะ
เออเออ
อ่า
<laughs> แต่แบบไปกางเต็นท์อยู่ภาคเหนือไม่กลับมาเลย
ครับ
เอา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 
นะ
ก็เป็นอันว่าทางลุงได้ทำหน้าที่ได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว
ใช่
ลูกศิษย์ก็ด้วยเหมือนกันทำหน้าที่ลงทะเบียนได้เสร็จสมบูรณ์แล้วและจะเสร็จสมบูรณ์กันทุกคนในวันที่
สิบสี่กุมภาพันธ์
และ
สิบหกกุมภาพันธ์
สิบหกกุมภาพันธ์
นั่นเองค่ะเอามาต่อกันที่เรื่องเมื่อวานเราคุยกันมันเหมือนภาพซ้อน
ครับ
ที่คุยเมื่อกี้ เอ่อ อะไรนะเราไปเจอบ้านหนึ่ง
ครับ ที่ชลบุรี
ชลบุรี
ลงแล้วด้านหน้าเป็นโรงงาน
เออ แล้ว
แล้วก็มีต้นไม้
ต้นหม่อน
อ่าต้นหม่อน
ต้นหม่อน
คือเขาปลูกกัน
แล้วลุงก็บอกว่าเออแล้วเราทั้งหมู่บ้าน
ทุกบ้านเลย
ตามหมู่บ้านเลย
มีแต่ผู้
อืม ผู้ใหญ่
ต้นหม่อน
สาว
ผู้หญิง
ใช่
เพราะว่าผู้ชาย
ไม่รู้ไปไหน
ไม่ไม่เนรเทศตัวเองออกไปก็
ก็
ประสบอุบัติเหตุ
ก็ไปที่ชอบ
ไปที่ชอบชอบ
อ๋อ
ครับ
เอาไปไปดื่มไปดื่มเหล้า
ไปที่ไหน ก็อืม
ไปที่ชอบชอบเลย
อืม
นะครับ
ซึ่งก็น่าตกใจ
ใช่ พอจะพอจะเดินตรวจ
แล้วเรา
โอ้โห
ทั้งหมู่บ้านเลย
ทั้งหมู่บ้านเลย
เขาทำ
มันเป็นอาคารชั้นเดียว
ใช่ครับ
แถวยาวสิบกว่าห้องกับยี่สิบห้องอ่ะ
ใช่
เขาไม่ได้ตั้งใจจะปลูกใช่ไหม
มันขึ้นของมันเองเลยอะพี่แถวนั้นอะ
ไม่ไม่ถึงอะไรไอ้เขาว่า
ไอ้ต้นหม่อนเนี่ย
อ๋อผมนึกพูดถึงบ้าน
ก็คือ
คือต้นหม่อนมันมี
มันมีอยู่แล้วในหมู่ในในชุมชนนั้น
มันมีอยู่
อ่าเมื่อกี้คือเท้าความว่าเราอะเมื่อวานที่เราเจอเหตุการณ์
ในชุมชน
ใช่
ว่าที่มีโรงงานร้าง
ใช่
แล้วก็คนเนี่ยมีแต่ผู้หญิงทั้งหมู่บ้าน
ใช่
ก็ไปตรวจพบว่าทั้งหมู่บ้านเนี่ยปลูกต้นหม่อนไว้หรือเปล่าไง
ใช่ ไม่รู้ตั้งใจปลูกไหมหรือมันขึ้นเอง
เออแต่มันอยู่กันหน้าบ้านคนละต้นสอง
ทุกบ้าน
ใช่
ต้นทุก
ทุกบ้าน
ใช่
บ้าน
ใช่
หรือมันเป็นไปได้ไหมว่าบริเวณนั้นนกมันมา
เป็นไปได้
มามาเขาเรียกอะไร
อ่าใช่ จิกมากินอะไรจิกจิกต้นไม้ใช่ไหม
มาอึอ่ะแล้วมันก็เลยขึ้นพอขึ้นเสร็จแล้วก็แบบ
อ๋อ
นานวันก็อะไรเงี้ย
ต้น ต้นหม่อนนี่ขึ้นง่ายไหมพี่
ง่าย
ง่ายใช่ไหมอ๋อ
อืม
นานวันเข้าไปมันก็เลยกลายเป็นทั้งหมู่บ้าน
ใช่
แล้วเขาก็เหมือนกับเห็นว่าเออเป็นผลไม้ที่มี
บลูเบอร์รี่เหรอ
เออเดี๋ยว
อ่ายา
ไอ้ยายายา
มันเบอรี่มันมัลเบ
มาเบอรี่อ๋อโอเค
มาเบ
อรี่
มาเบอ
อรี่
มัลเบอรี่เช่นเดียวกันกับบ้านที่เราคุยเมื่อวานว่าเจอโรงงานร้างข้างหน้า
รี่มาเบอรี่ ครับ
แล้วภาพมันซ้อนตรงที่ว่า
เดจาวูเนาะ
เดจาวูก็คือคุณแม่ของบ้านนี้อันนี้ต้องขอขอบคุณก่อนนะที่คุณแม่เขาบอกเออเอาไปพูดคุยได้เลยเขาบอกเขาเห็นในรายการเราแล้ว
อ่า เออ ครับ
ว่าปลูกต้นหม่อนเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายแล้วปรากฏว่าบ้านนี้เขาก็ปลูกต้นหม่อนไว้ที่
หน้าบ้านเลย
หน้าบ้านฝั่งมังกร ในอดีตเนี่ยเขาบอกว่ามันดกจนกระทั่งเขาเก็บขายอ่ะ โลละสี่ร้อยบาทเลยนะ
บ้า
ใช่พอเขาไปดูรายการไอ้จ้ะ
อ่า
เขาก็เลยพยายามที่จะ ริด ริดกิ่งริดใบมันให้แบบ
ให้มันน้อยๆหน่อย
แต่ก่อนเขาบอกมันฟูมากเลย
อ่า
ให้มันลงเหลือแค่นี้แต่ก็ยังตัดใจไม่ได้
เพราะว่า เพราะว่ารู้สึกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนเขาอยู่เป็นครอบครัวใหญ่
อ่ะ
ว่าเป็นความเป็นครอบครัวใหญ่
เออ อ่ะ
มันจะกึ่งกึ่งกงสีอ่ะ ทีนี้จะมีผู้ใหญ่แบบอย่างนั้นพ่อแม่ของเขาอีกทีหนึ่ง เขาจะเป็นคนรักต้นไม้มากทีนี้ช่วงที่พ่อแม่อยู่เนี่ยเขาก็ทำอะไรมากกับต้นหม่อนนี้ไม่ได้ แต่ณปัจจุบันเนี้ย เอ่อพี่เขาอยู่กับลูกเขาสองคน
ไปไหนกันหมดแล้วล่ะ
บางอ่าพี่น้องเขาก็แยกย้าย
ยาอยู่นครปฐม
แยกย้ายไปที่อื่น
โอ
แยกย้ายแยกย้าย้ ส่วนพ่อพ่อกับแม่เขาอ้อแม่ยังอยู่ตอนนี้แม่อยู่แต่
แต่ แม่อยู่
ก็นี่คือคุณ
แต่
แม่อยู่กับลูก
แม่
อ่าแม่แม่ของพี่คนนี้อีกทีหนึ่ง
อ่า
คุณยายอ่ะดิอ่ะ
อ่าคุณยายคุณยายเนี่ยย้ายออกไปย้ายไปอยู่ในในในบ้านสวน แต่พ่อของพี่คนเนี้ยเสียไปแล้ว เสียไปแล้วเพิ่ง
อันนี้ไงกำลังจะบอกว่า
เพิ่งจะเสียด้วยเพิ่งจะเอ้ยไม่ไม่ได้เสียเออเสียไปประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
อยากจะชี้ให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่แปลก
อืม ใช่
นี่ไง
ว่าทำไมบ้านที่ตรงข้ามกับโรงงานร้าง
อ่า
ครับ
มีต้นหม่อน
อืม
มีต้นหม่อนเสร็จ
เออ อืม
ผู้ชาย
ไป
ไม่อยู่
ไม่อยู่
ที่ชอบ
กลายเป็นว่า มันเหมือนกับว่าถ้ามีต้นหม่อนต้องเกิดพลังหยินจาก
ใช่
โรงงาน
หญิง
ก็เป็นหยินก็มามิกซ์รวมกัน
ครับ
ทำให้บ้านที่ฝั่งตรงข้ามที่เห็นสองอย่างนี้
ผู้ชายหายไป
พลังหยางของบ้านหาย
ใช่
สังเกตไหมว่าหยางบ้านหายคือไม่มีผู้ชายอยู่
อ่า
คือคุณแม่เนี่ยเขายังโชคดีที่เขามีลูกชายเหมือนกับคนเดียวที่รักเขาแต่ว่าเราอ่ะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ใช่
ใช่
ในอนาคต
ท่านจะนึกป้องกันให้เลย
ใช่
อ่า
ท่านจะบอกทาสีบ้านใหม่ทำประตูสี
อืม
สีแดง
หยางเออ
อืม
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่แปลก
แล้วก็รีบเอาต้นหม่อนออก
ก็หมายความว่า ก็หมายความว่า ในโบราณกาลเนี่ยมันต้องมีเหตุการณ์ประเภทนี้เกิดขึ้นกับหมู่บ้าน
ใช่ไหม อือหือ
ท่านอาจารย์ถึงบอกว่าเนี่ยมันเป็นวิชาสืบทอดมาเลยว่าถ้าเกิดมีต้นหม่อนเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่า
คนสมัยก่อนนี่เก่งเนาะ
เขา
กว่าจะ
สังเกต
สังเกตไง
กว่าจะสังเกตได้แล้วเพื่อเป็นวิชาวิชาเดียวเลยนะโอ้ใช้เหมือน
ต้องบันทึกเนี่ย
อาจจะ ชั่วชีวิตหนึ่งคนเลยเพื่อจะศึกษาวิชาเดียว
แต่ใครจะไปคาดคิด เออแต่ใครจะไปคาดคิดว่าเหตุการณ์ที่เราเจอที่เมืองชลกับเมืองที่กรุงเทพ
เออ
เหมือนกันเด้เลย
มันซ้ำกัน
เออมันเป๊ะกันเนี่ย
ใช่
ลุงกับหนูอะยืนยืนยืนอยู่อะจริงๆแล้วมองหน้ากันคืออึ้งๆนะ
เออ
จริงๆมันมีจังหวัดหนึ่งใช่ไหมที่นั้นเราไปอุตรดิตถ์หรือที่ไหนนะ
ใช่
ที่ท่านอาจารย์บอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านหมู่บ้านแม่ไม้
อ่ะ เออ
หนองบัวลำพูอะ
เออ
ที่ไหนนะ
หนองหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพู
อ๋อหนองบัวลำพู
ทั้งทั้งเมืองเลยใช่ไหม
ทั้งเมือง
ที่เราผ่านเข้าไปปุ๊บไปตรวจอ่ะ
เมือง เมืองแม่ไม้
เออเพราะ
เออ
อืม
ว่าอะไร ต้นหม่อนเหรอ
ตอนนั้นมัน
อันนั้นเขาขาด
อันนั้นภูเขา
อ๋อ
มันเป็นเรื่องภูเขา
ภูเขาเหมือนภูเขาที่ที่แสดงถึงผู้ชายขาดไปใช่ไหม
คือเขาบอกว่าช่องมันเป็นภูเขาแล้วเกิดช่องเขาขาดเป็นเส้นทาง
อืม ครับ
อืม
อืม
ก็คือจะทำให้เหมือนกับแบบมังกรอ่ะตาย
อืม
มังกรหาย
แต่อันนั้นน่ะคือ คือไม่ได้แค่จากไป ไม่ได้แค่ ไปที่อื่น
อืม
แต่คือกลายเป็นทุกคนที่แต่งงานน่ะ
เสียเลยเหรอ โอ้โห
เป็นแม่ไม้เข้าใจคำว่าแม่ไม้ป่ะเออ
อ่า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 ก็คือสามีตาย
เออ
อ่าสามีตาย
เออ
ก็คือไหม้ทั้งเมือง
อืม
มันเป็นเรื่องที่แปลกเพราะฉะนั้น
เออ
ฮวงจุ้ยเนี่ยมันสอนให้เรารู้ว่า ชัยภูมิเนี่ยมีความสำคัญมากนะ
อิทธิพลสูงมากเลยเนาะ
อิทธิพลสูง
เออ
แต่คราวนี้เวลาท่านอาจารย์อธิบายท่านบอกว่า บางทีเราไปถึงท่านอาจารย์ชี้บอก ทำไมอาจารย์เพิ่งบอกว่าเอาก็มันไม่เคยเห็นมีของจริงให้เห็น
ใช่
ค่ะ
ท่านก็เลยไม่รู้จะสอนยังไง นอกจากว่าเราไปเจอพื้นที่จริงแล้วท่านถ่ายมาบอกพวกเรา
อ่า
ใช่
ถึงจะบอกได้ว่าอ๋อนี่ไงเห็นหรือยังว่าเป็นอย่างนี้หรือคุณจะไปคาดคิดหรือว่า คนที่อยู่สระแก้วเขาฉกรรจ์
เออ
ไม่เคยรู้เลยว่าภูเขาด้านหลังนี่เป็นรูปสัตว์อะไร ใช่ไหมเขาอยู่กันมาแบบตั้งเล็กจนโตเลยนะ
ใช่
อ่าฮะ
ใช่
แม้แต่ลูกศิษย์เราที่เรียนหนังสือกันเรียนฮวงจุ้ยกันเรามาตั้งนานก็ไม่เคยสังเกต
อืม
อืม
ใช่ไหมเจอตั้งท่านอาจารย์ไปไปตรวจท่าน
ไปแวะปั๊ม
แล้วท่านก็เอ้ย มันผิดปกตินะ
อืม
เออ
แล้วคำถามท่านพอยิงคำถามปุ๊บเป๊ะเลย
อืม
มีจริง
อืม
ใช่ ที่เป็นภูเขาหน้าลิงใช่ไหม
นะ ใช่
พญาลิง
เออ
เพราะฉะนั้นถึงจะบอกว่า
อืม ใช่ใช่
อย่าว่าแต่ที่นี่เลยทำได้ไหมที่เราไปประจวบกัน
อ่าฮะ
ประจวบนั้นก็อีกที่หนึ่ง
ค่ะ
ที่เราไปถึงเกือบถึงชายทะเลนะ
เออ ใช่
ครับครับ
จำได้ไหม
ใช่ก็มีภูเขาแบบนี้อีก
หมู่บ้านเออมีบ้านหลังนึงเนี่ยแล้วภูเขาอยู่ทางด้านนี้
อ่าฮะ
อ่า
ค่ะ
ด้านนี้ก็ชี้นี่ไงเป็นรูปอย่างนี้
รูปอะไร
ภูเขา
ภูเขา
ลิง
ลิงเหมือนกัน
อ๋อ
เออ ใช่ใช่เนี่ยพยายามจะหาอยู่แต่ว่าหลายๆคนน่าจะ
กูแต่นั่นนานแล้ว
นานนั้นน่ะ
เออพอนึกออก
อันนั้นเกินห้าปีแล้วที่เราไปตรวจกัน
อืม
อืมอืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะบอกว่า ในทางฮวงจุ้ยเองเนี่ยสังเกตว่าท่านอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูง
ต้อง
เพราะท่านศึกษามาแต่เด็กเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องของการวิเคราะห์
อืม
ชัยภูมิเนี่ย ก็เรียกว่าถูกต้อง
ค่ะ อือฮึ
นะแม้แต่คนในพื้นที่เองอยู่มาตั้งแต่เล็กจนโต
ค่ะ
<laughs> ยังไม่เคยรู้
มันเป็นสิ่งที่เขาเจอทุกวันไง
ยังไม่ เออคือแบบก็ไม่เคยรู้ว่าว่ามันเป็นยังไงใช่ใช่
เราก็ไม่สังเกต อ่า
ใช่ไหมแต่ท่านอาจารย์นี่แบบท่านมาถึงปุ๊บท่านชี้เลย
ครับ
ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ่าเหมือนลิงไหมเหมือนคิงคองไหมเออนั่นน่ะกำลัง
เออ
กำลังหมอบหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
หรือกำลังจ้องเราอยู่ไม่รู้
อ่าเพราะฉะนั้น
อ๋อจำได้แล้วบ้านนี้ ที่ที่ที่
ที่ถวายที่อาจารย์
ที่เราทำงานเสร็จแล้วก็กินกินต่อใช่ไหม
ใช่
มันมีสองบ้านบ้านนึงอยู่ตรงตลาด
เออ ครับ
อีกบ้านนึงมาอยู่ด้านนอกที่แบบตรงตรงริมหาดไง
ใช่เออ
อ่าใช่
เออนั่นแหละ
เราต้องเดินไปหน่อยนะเดินทำงานหน่อย
ต้องเดินไปอีกเออ
อืม
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเวลาท่านอาจารย์ไปตรวจฮวงจุ้ยต่างจังหวัดท่านจะมีเคสแปลกๆมาบอกพวกเรา
แล้วก็ท่านก็จะมีเคล็ดที่เอาไว้เหมือนใช้ใช้ประโยชน์จาก
และ
ชัยภูมิแบบนี้
ใช่
ครับ
อืม
แล้วท่านก็แก้ได้ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วท่านรู้คนต่างจังหวัดย้ายไม่ได้
ถูก
อืม
ท่านก็จะให้วิธีการแก้ไขในทางหาอาถรรพ์แล้วส่วนใหญ่พอแก้แล้วส่วนใหญ่ก็ราบรื่นเออ
ครับ ดีขึ้น
อืมอ่ะ
เพราะฉะนั้นจะบอกว่า เชื่อมั่นท่านอาจารย์เถอะครับ
ค่ะ
นะท่านเป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูงมากในเรื่องของ ฮวงจุ้ย
ชัยภูมินะ
เรื่องชัยภูมิต่างๆเนี่ยท่านมองแวบเดียวเนี่ย ท่านบอกแล้วขณะที่บางทีพวกเรายังคิดไม่ถึงนะแต่ท่านมองแป๊บเดียวท่านนึกออก
อืม
ค่ะ
ก็แสดงว่าประสบการณ์ท่านแบบโอ้สะสมมาเป็นชั่วชีวิตของท่านเนี่ยเออ
อืม ค่ะอ่ะและเนื่องในวันนี้วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใส่ใส่ใส่ไอ้ใส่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 เออลุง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 
ครับ
จะได้อวยพรกันอีกรอบนึงอ้าวฉันใส่แล้วนี่หว่าเนี่ย
เออใส่แล้วใส่แล้ว
เออก็อวยพรกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
บอกแล้ว
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่
อย่า อย่าไปเที่ยวหนักเออ
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่อะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆให้เราทิ้งไปเอาเรื่องใหม่ๆเข้ามาพูดเหมือนเดิมเมื่อวานเล
ใช่ ใช่
ยจ้า
ใช่อ่า
อ่ะ
นะครับ
นะก็ อยากให้ทุกคน ได้เห็นอย่างที่ชอบลุงลุงอวยพรแบบ
ครับ
<laughs> ฮวงจุ้ย
เออ
อ๋อไม่ครับก็ไอ้วันขึ้นปีใหม่นี้ผมก็อยากให้ ทุกท่านเนี่ย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
นะฮะ แล้วก็คิดหวัง ทำการใดๆก็ให้สมได้ดังใจปรารถนา
ค่ะ
แต่คราวนี้การเราจะทำสิ่งนี้ให้เกิดความสำเร็จได้เนี่ย ถ้าเราทำเองบางครั้งมันอาจจะไม่สำเร็จโดยง่าย
อืม
ท่านอาจารย์เนี่ยได้แนะนำทางลัดให้เราแล้ว
ค่ะ
นะว่าให้ทำสิ่งนี้สิแล้วมันจะเกิดความสำเร็จในชีวิตได้ เราอย่าเสียเวลาแบบไปไปผิดทางเลยนะ
อ่า
ยิ่งในเวลายุคเก้าแล้วเนี่ยขึ้นปีใหม่แล้ว ผมก็อยากทุกท่านเนี่ยได้ดำเนินการ ดำเนินชีวิตตามวิถีที่ท่านอาจารย์ได้ชี้แนะให้พวกเราไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อยนะท่านเชื่อผมเถอะ ท่านอาจารย์เนี่ยหวังดีกับทุกท่านและท่านอยากให้ทุกท่านเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นในยุคเก้าครับ
ค่ะ วันนี้เมื่อเช้า
ครับ
คุณเห็นแสงอาทิตย์เห็นพระอาทิตย์ขึ้นไหมคะ
แคนครับ
ขึ้นที่ทิศไหนคะ
ตะวันออกครับ
ทำไมยังขึ้นที่ทิศตะวันออกอยู่เหมือนเดิมคะ ปีใหม่แล้วทำไมไม่ขึ้นที่ทิศอื่น
มันเป็นกฎของธรรมชาติครับ
เออเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราสู้กฎของธรรมชาติไม่ได้
อ่า อ่าฮะ
แต่เราสามารถสู้ธรรมชาติที่เลวร้ายให้ผ่านพ้นไปได้ดีได้ด้วย
ฮวงจุ้ยครับ
มาเลยค่ะอวยพร
อ่าก็
<laughs> ไม่ตื่นเต้นกับกูเลย เร็วๆสิ
ปีปีใหม่แล้วก็ เพลาๆบ้างนะครับ อะไร
พูดถึงตัวเอง
อ่าอะไรอย่างนี้เอาตัวเอง
อ๋ออ๋อโอเคคุณแจงจะเล่าเรื่องของคุณแจงอ่า
อ่า ครับเพลาๆบ้างนะครับอะไรที่มันหนักเกินไปก็
อ่า
อ่า ผ่อนซะหน่อย
ผ่อนซะหน่อยเออ
เออ
จากห้าแก้ว
ให้รู้จัก ก็เหลือแก้วเดียวพอ
เออ
แต่หลายรอบ
แต่หลายรอบ <laughs> อยู่เป็นเอออ่ะอันนี้จริงแล้วจริงจังแล้วจริงจังอ่า
เอาเอาจริงจังจริงจังมา
ก็ เออ
ครูอยู่ข้างหลังอ่ะน่ะ
ใช่เอาเอาคำครูแล้วกันบอกให้รักษาสุขภาพนั่นแหละก็บอกว่าเพราะว่าอาจารย์เนี่ยจะเป็นห่วงผมมาก ผมว่าเออก็ให้เผาๆบ้างเป็นห่วงสุขภาพตัวเองบ้าง
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่า เอ่ออาจารย์ก็อยากให้ทีมงาน
อืม
อยู่ช่วยลูกศิษย์ไปพร้อมกับอาจารย์เหมือนกันนะครับลูกศิษย์ก็เช่นกัน
ค่ะ
อยากให้รักษาสุขภาพเพื่ออยู่ต่อไปใช้เงินอย่างมีความสุขอายุยืนต่อไปครับ
เย่ อ่า
ครับ
งั้นเราสามคนสามประสานลาไปก่อนวันนี้
อืม
วันปีใหม่โชคดีทุกๆคนนะคะ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับโชคดีทุกท่านครับ
คุณแจงแจงส่งส่งส่ง
วันนี้วันดีปีใหม่น้องมาแจ่มใสข้าวใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่